มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ครับโอ้ยไม่เจอกันนาน ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้ย
แน่นปึกเลย เป็นไงเจอยอดเหล็กเพชร ส่งท้ายปีเลย
ครับผม
ชกที่ใต้ก็เหมือนกับถิ่นเรา
ครับ ก็
นะภูเก็ต
ก็ว่าครับ
เขาไม่ไกลเท่าไหร่นคร
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่ที่ได้ขยับร่างกายเป็นไฟที่แล้วก็ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง
ดีขึ้นเรื่อยๆนะ อืม ไฟที่แล้วก็นิดเดียวเนาะ
ครับผมเสียดายครับ
เสียดายอาชีพเท่าไหร่ไฟที่แล้ว
ห้าแสนครับ
ห้าแสนได้ดูคลิปเฮียติให้สัมภาษณ์ไหม ที่พูดถึงก้าวหน้ายอดเหล็กเพชร
ยังไม่ได้ดูกันแต่ว่า
เฮียติเฮียติบอกว่ามวยอย่างก้าวหน้าเนี่ยยอดเหล็กเพชรชอบเลย
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เพราะว่าถอยให้ยอดเหล็กเพชรเดิน
ครับใช่ครับเดี๋ยวก็แต่ว่าเดี๋ยวก็รู้ครับ
ล่าสุดยอดเหล็กเพชรเขาเรียกความมั่นใจนะ
ใช่ตอนนี้ผมดูแล้วสภาพน้องของเขาดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืมอืมเคยเจอไหมเคยเจอ
ครับ เคยชนะมาครั้งหนึ่งครับที่ราชดำเนินครับ
ที่ไหน ล่ำเนิน
ครับผม
วันนั้นชนะแบบไหนจำได้ไหม
ก็เบียดแหละครับ
เบียด
ครับผม
รอบนี้คิดว่ามันจะออกมาเป็นหนังเหมือนเดิมไหม
ต้องขอให้เป็นเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับผม
มั่นใจมากแค่
ก็เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่า
ดูดูกล้ามท้องหน่อยได้ไหม
ร่างกายเริ่มกลับมาแล้วครับเริ่มเพราะว่า
เหลืออีก สองสัปดาห์ทันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่แล้วครับ
ชกร้อยเท่าไหร่ร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปด
ครับผม
ร้อยสามแปดในกิโล
ร้อยสามแปดมาหกสิบสองครึ่งครับ
ตอนนี้ไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดครับ
เฮ้ยเท่ากันเลย
เท่าเลย
เท่ากันเลยไปปล่อยชกกันได้ไหม <laughs> โดนโดนน้องเตะตายแบบนี้เป็นไงความมั่นใจวันนี้เห็นยอดเหล็กเพชรชกล่าสุดกุหลาบดำแล้วความมั่นใจเข้ามาแน่
ใช่ครับ
ร่างกายเขาเข้าที่เข้าทางแล้วตอนเนี้ย
ครับผม
เรามองว่าตรงไหนที่ทำให้เราลำบากใจบ้าง
ถามว่าลำบากใจไหมมันก็ถามว่าต่อยไปก็ถามว่าน้องขออาวุธหนักครับ
อืม
ครับผมเราก็ พยายามทำของหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
เจอไฟที่แล้วเราชนะเขาแบบไหน
ก็เบียดเบียดครับพอน้องเขาเดินมาเดินเข้าหาเราแหละครับปกติเข้าทางเรา
เข้าทางเรา อืมอืม
ก็พอน้องเขาเริ่มทำไม่ได้ราคามันก็นี่ครับ
อืมพอพอเดินแล้วทำไม่ได้มันก็ค่อยๆห่าง
ใช่ใช่ค่อยๆห่างค่อยๆห่างครับ
ลูกเจาะยางหนักไหมยอดเหล็กเพชร
หนักครับ
วันนั้นโดนไว้ตรงไหนจำได้ไหม
ก็ประมาณนี้น้องมันเตะ
แต่ประมาณนี้ใช่ไหมไฟนี้เป็นไงเตรียมการไว้ไหม
เตะครับ ก็ต้องเตรียมมาอยู่แล้วครับพี่เราก็ต่อย save ตัวเองอย่าอย่าประมาทครับเพราะว่าอาวุธน้องคนหนักจริงๆครับ
อืมอืมอืม ถ้าจะพูดถึงรูปเกมเราจะน็อกยอดเหล็กเพชรก็เป็นไปได้ยากนะถ้าถ้าจังหวะโอกาสมันไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่พี่ใช่
แต่ว่าโดยรวมและภาพรวมห้ายกนี่เราคุมอยู่แน่นอน
ใช่เราต้องชิงกินไปเรื่อยครับ กินคือ คือแบบว่าอย่าไปโดนอาวุธน้องเขาอะครับใช่ครับ
อืมอืม เก็บให้ดีกันให้ได้ แล้วก็โต้สวยๆ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์น้องไฟนี้
ไฟนี้คือผมไปเต็มที่แน่นอนครับผมเพราะว่าเราแพ้มาหลายไฟแล้วครับพี่
อืม
สามถึงสี่ไฟแล้วก็
สามสิบไฟแล้ว
คือไฟนี้ก็เป็นไฟสุดท้ายของปีด้วยก็และไปต่อยที่ใต้ด้วยก็เหมือนกับถิ่นบ้านเรา
บ้านเกิด
คือก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อแจ้งเกิด เพื่อปีหน้าจะได้กลับมาแบบว่า
เขาเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัยส่งท้ายปีปีหน้ากลับมาจะได้เปรี้ยงป้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ผมก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะได้ไปชกเขาดาวเลย
อ่าใช่ครับพี่
ได้เที่ยวปีใหม่ด้วยเลย
ใช่ครับ
นักมวยบางคนมีรายการหลังปีใหม่เซ็ง
ใช่ครับ
นะอันนี้ก่อนปีใหม่วันหนึ่ง
ดีดีครับผม
ชิวๆชกเสร็จเอาเงินไปเที่ยวเลย
ใช่ครับ
อ่ะพี่อยากฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอเชียร์เราหน่อยครับน้อง
ครับก็ฝากเชียร์เป็นและเป็นกำลังใจให้ก้าวหน้าด้วยครับไฟที่แล้วที่ทำให้ผิดหวังก็ไฟนี้จะกลับมาทำให้ดีที่สุดครับและจะเอาชัยชนะกลับมาฝาก เอฟ ซี ก้าวหน้าให้ได้แน่นอนครับผม
เอาละครับวันที่สามสิบธันวาคมนี้ครับวันพฤหัสบดีครับที่ภูเก็ตอย่าลืมครับติดตามชมก้าวหน้าอพิมลศรีนะครับสีเสื้อใหม่นะหรือว่าก้าวหน้าสจโต้งจินหรือก้าวหน้าพีเคแสนชัย
ครับผม
muaythai ยิมเจอยอดเหล็กเพชรภาคสองหนังม้วนเดิมหรือไม่รอติดตามวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์ครับผม
ขอบคุณครับพี่